พร้อมยัง แฟนฟ้าต้องเอาหน้าหันอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งค่ะ
เห็นไหม โดนไหม โดนนะ
กล้ามเนื้อมันเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ขา
ฝนตกหนักมากเลยอ่ะ ทำไมแม่ฉันไม่มา
อืมเลิฟที่ของกันเลย
ฝากรัก
กินตัวพี่นุชาติดอ่ะ
อาบน้ำ ชิวชิว
แม่มาแล้วมั้ง
ฉันรู้ว่ามา แล้วติดฝน
ติดฝนแกฉันว่าดึกแล้วฉันเป็นห่วงแม่
โหแกแบบ
ฉันไม่อยากให้แม่มาแล้ว
เปรี้ยวมาก
เหม็นมากอะกลิ่นอะไรวะ ตอ
เพราะว่าชินในกลิ่นเนี้ย
อย่ามองหน้าได้ไหมอ่ะ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่อยู่ เพิ่งดิ
อย่าปิวดิ
เฮ้ยแกประชุมก่อน กี่โมงแล้ววะอุ้ยไม่มีใครรู้ด้วยหรอ
ไม่นาฬิกา
อืม
โอ้ พายุโอ้ยพายุ เออฉันไม่อยากให้แม่มาแล้วอ่ะสงสารแม่กลับบ้าน
แกนั่งนี่
อืม
แกมานี่
อะไร
ปะหอ
พี่โมไม่กล้าอาบน้ำอีกเดี๋ยวแม่มา
โมห้ามเครียดห้ามเครียด
ว่าเหอะโอ้ย
แม่อยากเห็นหน้าสดไม่อยากเห็นหน้าเต็ม
แก แม่แกติดฝนอยู่
ฉันก็มาอาบน้ำแล้ว
แม่แกจะมาพรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้ก็มี
พรุ่งนี้ไม่ใช่วันแม่แล้วมั้ง
เอ้าแต่ก็มาวันนี้
วันไหนก็เป็นวันแม่ได้
ติดฝนไง
มันไม่มี
ทั้งนั้น
แม่แกรักษาสิทธิ์แม่แกมีสิทธิ์อยู่นะมาวันไหนก็ได้
ครับ
เออ
เออ
แกพูดเหมือนแม่ฉันเป็นไรนะรักษาสิ
รักษาสิทธิ์ไว้ไงยังไม่ใช้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่
เออแม่ฉันไม่ได้เลือกตั้งนะ
ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เราก่อน
ขอใช้
เอาหน้าวันแม่ไม่ได้มีวันเดียว
วันแม่ไม่ได้มีหุ้นเดียวอ้าว
ทุกวันคือวันแม่
เออ
พรรษาไม่ได้มีหุ้นเดียวอ้าว
ในวันพระวันพระ
แกทำไมฉันมึนๆวะ
ไม่ได้กินข้าวไงมาเต้น
แก
วิงวิงหน่อย
แกไปดื่มเมจิแล้วไปนอนไป
แกฝนตกหนักงี้ฉันไม่อยากให้แม่มาแล้วอ่ะ ฉันสงสารแม่กลับบ้านยังไง
ใช่ว่าแม่แกอาจจะมาถึงตั้งนานแล้วก็ได้
โหถ้าเขาจะให้แม่ฉันมารอนานนี้แม่ฉันหลับแล้วเนี่ย
เซอร์ไพรส์แก
ไม่เซอร์ไพรส์เลยฉันเล่นเล่นฉันแรงมากเลย แกล้งฉันแรงนะถ้าเป็นไง
โอ้โหแกดูดิ
ดูดิแกถ้าสมมติแม่ฉันมาจริงๆแม่ฉันจะกลับบ้านยังไง ตกหนักขนาดนี้ฉันก็เป็นห่วงแม่
แม่แกอาจจะติดธุระมาไหมล่ะ
น้ำท่วมบ้านด้วย
อาย อาย แม่เลิศมาก
Yes.
กินเลย
เรา you're welcome ภาษาญี่ปุ่น
อาบน้ำดีกว่า
น้ำยาป่า
ด้วย
อาย
ด้วย
น้องยอกไปอาบน้ำกัน
อะไรสเตะ
แอบนะ โอ้ฝนตกหนักมากเลยอ่ะ สงสารแม่อ่ะ ฉันว่าฝนตกเงี้ยฉันไม่อยากให้แม่มาแล้ว อาบแล้วถ้า ขี้เกียจกินอ่ะ กินเลยฉันกินข้าวแล้ว
น้ำยาป่า
เออกินเลยเดี๋ยวฉันลงมากินฉันอาบน้ำแป๊บเดียวห้านาทีเสร็จ ไอ้อุ่นแปลไหนมาเดี๋ยวมานั่ง โอ้ยตาย อ้าว อะ
แตงโม
อะ
แม่มา
ไหนอะ
แกไม่ได้ยินเพลงเหรอ
แม่ไม่มา แม่ฟังจดหมายมา
ทำไมอ่ะ
แม่ฉันมาไม่ได้
แม่บอกว่าอะไร
แม่มีธุระ
อืม
แม่มาไม่ได้
เขามาวางไว้ให้เหรอ
อืมฉันเอากระเป๋ามาเก็บข้างในห้องนอนไงแบบเห็นก็เลยแบบเออแม่มันมาไม่ได้
ฉันคิดว่าแม่แกมา
เออมันไม่ใช่แล้ว
ฉันร้องตะโกนลั่นบ้านเลยแกได้ยินปะ
นี่นี่ ฉันไม่ทราบแบบว่า แบบคิดไม่ฉันก็ไม่คิดว่าแบบฉันจะอยู่ถึงวิกนี้อ่ะ ฉันอยากอยู่ว่าแบบอยากให้แม่มาหา ที่บ้าน แม่ได้ภูมิใจอะไรเงี้ยเออแม่แม่ฉันมาไม่ได้
โอเค
ฮะ
เดี๋ยวฉันเป็นแม่ให้แกก็ได้
ไม่เอา
แกว่าฉันสิ
แม่มาไม่ได้ แม่เขียนจดหมายมา
แม่ส่งจดหมายมา
แม่บอกว่าฝากให้แตงโมวันแม่ให้ น้องยังอยู่ในบ้าน
แม่ไปไหน
แม่ทำธุระแม่มาไม่ได้
เออไม่มีธุรกิจงั้นแหละเป็นไรหรอก
อืมแบบฉันเธอยังแบบจะรอวันเนี้ย
เออ
อยากเจอแม่
เออ เดี๋ยวได้เจอวันนั่นแหละ วันคอนเสิร์ตเดี๋ยวก็ได้เจอ
โอ้ยฉันอุตส่าห์รอแม่ตั้งแต่เช้าเลยอะ
เออไม่มีธุระไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ได้เจอ อืม ไม่ได้แม่ไม่ได้ไปไหนสักหน่อยเราก็อยู่นี่ของเราใช่ป่ะ
เออฉันอยากเจอแม่เฉยๆอะ
นั่น โอเค อืมโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าไม่เป็นไรหรอกนะ นี่นี่เห็นไหม แม่ก็ยังส่งจดหมายมาหาอยู่เลย
เออแต่อุตส่าห์รอแม่อะ
อืม อ
แกื
ม
เดี๋ยวฉันให้แกเล่นตุ๊กตาบา
พูดเด็กๆนะ เออนะแม่ไม่นั้นหรอกเห็นไหม ขนาดแม่ไม่มาแม่ก็ส่งจดหมายหาเลยเนาะดูดิ
ฝากไว้ล่วงหน้าด้วยนะ
ใช่ นี่เป็นไรเลย อืม
แม่ให้ที่อยู่ปะ
อืมแม่ยังมีโควต้าได้เจออยู่นะ
เออแม่มีครับ
<laughs> เออแม่อาจจะมีโควต้าได้เจออยู่นะอาจจะได้เจอบนคอนเสิร์ตก็ได้ไปเซอร์ไพรส์บนเวทีก็ได้ใครจะไปรู้เรา
ไม่หรอก
ไอ้บ้า
ฉันเข้าเอากระเป๋ามาเก็บในห้องอ่ะก็ตกใจอย่างเงี้ยฉันพ่อฉันเห็นต้นไม้ฉันก็รู้ว่าแบบ
ต้นไม้อยู่ตรงไหน
วันนี้รู้แล้วแม่มาไม่ได้
อืมไม่ได้หรอก อืม
ก็รู้สึกแบบ
โอ้พอตอนเพลงขึ้นฉันแบบ วิ่งตามหาแกทั้งบ้านอ่ะ
อะไร
ฉันกลัวแม่แกเจอแม่ไม่ทัน
ฉันว่าสารนั่งเขียนอ่ะฉันแบบ ฉันมีอะไรอยากบอกแม่เยอะแยะเลยอ่ะ
เออเก็บไว้ไม่เก็บไว้นะเออไปได้บอกไง ไม่ได้หรอกดูไม่ต้องร้อง อืม เนาะเอานี่ <laughs> ไห้น้ำเขาอย่าไปไห้น้ำเขาไหมล่ะไห้มาปลอบเขามันไห้น้ำเขา เออ น่า ไม่หรอกกินมาก ถ้าเป็นเขาเขาก็ไม่อยากให้แม่มาตอนเนี้ยฝนตกหนัก อืม ใช่ปะ เหมือนแตงโมพูดนั่นแหละอันตรายด้วยแม่มาคนเดียว
ฉันไม่ได้เห็นแม่ตั้งนานแล้วอ่ะ
อืม
ฉันแค่อยากถามเฉยๆว่าแม่เป็นยังไงบ้าง
อืม
ฉันไม่ได้ทำงานมาเดือนกว่าแล้วไงฉันกลัวแม่ไม่มีตังค์
นะ เป็นไรหรอก
ฉันก็อดเจอแม่เลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้เจอเชื่อเขานี่ ถามฟุกนี่เดี๋ยวก็ได้เจอเชื่อเขาไหม อืม เดี๋ยวก็ได้เจอเชื่อเขา
ขนาดฟุกว่าแกสามนาทีแกยังไม่เจอแม่อ่ะ
แก
ฉันมีเวลาสิบห้านาทีฉันยังไม่ได้เจอแม่เลยอ่ะ
เอานะน้อยใจนะ
อะไร
อ้าวแม่ไม่ได้อยู่เหรอ
ไม่อยู่แม่มาไม่ได้
น้องกันหมักมา
แม่มีธุระแม่มาไม่ได้
ไม่ธุระ
อ๋อ นึกว่าแม่มาแล้วแม่อยากให้มา
อาบน้ำให้ก่อน ก็เหม็น ดูแลกันดีๆ
เฮ้ยแม่ตกตกตก
ของฉันด้วยมั้ยไม่ใช่
ของฉันอ่ะ
แล้วเอามาใส่หลังเขาทำไมอ่ะ
แกแหละไปเกี่ยวกัน
<laughs> เอาล่ะ นี่ค่ะขอโทษ
อ่านดิ
อ่านแล้ว
ฉันก็ว่าเขาเอาพวงมาลัยไปไหน
นะไม่เป็นไร แต่ลม
ไหนๆก็ได้พวงมาลัยมาแล้วอ่ะ แกกินไม่หมดนะ กินให้อิ่ม
แม่เอาของมาให้ด้วยเหรอ
กินพวงมาลัยเนี่ย
แม่มาไม่ได้
ก็ไม่มีอะไรกินก็กินพวงมาลัยไปก่อน แก แม่ฉันไงแม่แก แกได้กอดแม่ฉันแล้ว
แบบฉันไม่แบบร้องไปแต่เช้าเลยอ่ะดีใจว่าแบบวันนี้แม่มา ฉันยังบอกกับแนนเลยว่าแบบ ฉันแบบ ฉันไม่รู้ว่าแบบฉันจะแบบอยู่อยู่ที่นี่อีกนานไหมอะไรเงี้ย แบบ
แม่ไม่ได้มาแม่ฝากจดหมายไว้
ฉันมาไม่ได้ เออฉันก็สายดีใจแบบเออฉันดูถึงวีคเนี้ยเขาให้แม่มาหาที่บ้านแต่แบบ เออแล้วฉันก็คิดว่าตั้งหลายอย่างว่าฉันอยากจะพูดอะไรกับแม่บ้างอะไรเงี้ยอยากถามอะไรแม่บ้างอะไรเงี้ยเอออยากร้องว่า แม่ไม่มาอะไรเงี้ยฉันเห็นหน้าก็ยังดีอ่ะ
อืม เดี๋ยววันเสาร์ก็ได้เจอ
แม่ไม่ไป
อ๋อแม่พี่โมดูทางทีวีเนาะ
อืมแม่แกดูอยู่ตลอดแหละแม่แกเข้านอนหลังแกอีกรู้เปล่า เขาดูแกตลอดแหละ เชื่อฉันดิ ถ้าอยากร้องแกร้องออกมาแกร้องให้สบายใจ
ล็อกไปแล้ว
เออฉันรู้แล้วฉันวิ่งมาช้าไปฉันขอโทษตองเพิ่งบอก
น้องหนัก
นึกว่าอยู่กับแม่อยู
ฉัน
ร้องหนักเลย
่ได้ยินเพลงเปิด
เออ เห็นว่าฉันว่าฉันเดินเข้ามาปุ๊บฉันเห็นแบบทรงจังไรแล้วรู้เลยแบบแม่มาไม่ได้อะ
ฉันรีบวิ่งเลย ฉันไปตะโกนในห้องน้ำผู้หญิงอะแตงโมแตงโม
ดูตาบวมหมดเลย
เออฉันบอก
เออตอนแรกฉันก็แบบว่าจะแบบว่าแตงโมแตงโมแตงโมแล้วว่าแต่แบบว่า ฉันแบบว่า เออกลัวแกไม่ได้ยินชื่อเลยแบบแตงโมอะไรเพราะว่าถ้าฉันแตงโมแตงโมแตงโมมันก็แบบแกมันก็จะเบาใช่ปะล่ะอืม
ประเด็น ไม่เกี่ยว ฉันพยายามจับประเด็นแกแต่ฉันจับไม่ได้
ฉันเล่นมุกอยู่แกไม่
จบนะ
get กันเลย
มุกวีสี่เหรอ
พวกแกไม่ get อ่ะ
โอ้โห
พวกแกไม่ get ทำ
ถ้าพี่โมไม่ขับพี่โมถีบนะ
พวกแกไม่ get ทำให้มุกฉันแตกอะโดยเฉพาะหงหยกชอบไม่
ไม่ใช่ไปหาไหม
get โม
ที่บอกให้พี่กินพวงมาลัยพี่งง
ฉันบอกให้แตงโมกิน ฉันบอกว่าไหนไหนแม่ก็ไม่ได้มาแล้วก็กินพวงมาลัยให้หมด เออ
เพราะว่าคนอื่นเขาออกเขา
เดี๋ยวเขาเออเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะงอนต้องกินพวงมาลัย
ถ้าไม่มองอ่านจดหมายแล้วเข้าใจเหตุผลของแม่ก็
รู้แหละเข้าใ
อืม
แต่
จ
ผมโยกบางทีเหตุผลมันเยอะไปเนอะแกว่าไหม
คิดถึงแม่เหรอ อืม
มันไม่ค่อย get อ่ะฉันแอบแบบ
ไม่เป็นไรหรอก
ฉันเคยเป็น
หงุดหงิด
เดี๋ยวก็เจอ
คนไม่มีเหตุผลมากเว้ย
อีกอีกหนึ่งเดือน
แกช่วยไม่มีเหตุผลอีกครั้งได้ปะ
ไม่ได้
คือแบบว่าวันนี้ฉันแบบฉันลุ้นทั้งวันเลย
ต้องครึ่งหนึ่ง
แต่แกแบบไม่เคย
อ่ะ
get มุกเลย
คือแบบเวลาแบบแม่ใครมาอย่างเงี้ยฉันก็จะลุ้นว่าเป็นแม่ฉันอะ
จริง
ฉันก็ลุ้นตั้งแต่เช้าเลยอะก็ไม่คิดว่าทำไมแม่ฉันไม่มาสักทีอะ ก็เหลือแบบเหลือฉันเหลือเหลือฉันกับพี่แดมสองคนอ่ะฉันก็ยังแบบเออพอพี่เทพแม่มาแล้วใช่ปะ
ร้องเดี๋ยวจะร้องนะ
ฉันก็ยังคิดว่าเออเหลือแม่ฉันอีกคนนึงอะไรเงี้ย เออแล้วก็แม่มาไม่ได้
ปีหน้าก็ยังมี
เนี่ยแก
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนเอออีกอีกกี่วีค
ออกไปก็เป็นเป็นวันแม่ทุกวันเลยไปอยู่กับแม่ทุกวัน
อืมออกไปก็อยู่กับแม่ทุกวันอยู่แล้ว
แล้วคือแบบปกติแบบทุกปีอะไรเงี้ยฉันก็จะไหว้แม่ตลอดไงแบบวันนี้ฉันก็แบบปีนี้ฉันก็ดีใจเออฉันก็ยังแบบได้ไหว้แม่อะไรเงี้ยเออ
อืม
เพราะว่าที่คอนเสิร์ตแม่ฉันก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วไง ฉันก็ รอวันเนี้ยเออ ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่หลายอาทิตย์ที่แล้วแล้วอะตั้งแต่แรกๆเข้ามาอะไรเงี้ย เออคนก็บอกว่าเขาจะให้แม่มาหาในบ้านอะไรเงี้ยเออฉันก็รอ นั่นคือฉันก็นอนไม่หลับ รอเนี่ยแม่มาไม่ได้โหฉันแบบเข้ามาปุ๊บช็อกเลยอ่ะแบบ เห็นท้องจดหมายฉันรู้เลยว่าแบบแม่มาไม่ได้แน่ๆช็อกไปเลยอ่ะ <laughs> นั่งอ่านจดหมายแบบเออ รู้อ่ะ
อืม
คือแบบ
แต่แกก็เห็นป่ะว่าทุกคนก็
แม่ทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกว่า
ก็
ทุกคนก็อยู่กับแกอยู่ตรงเนี้ยตอนเนี้ย เออ
พูดดีพูดดี
อืม
คือแบบ แม่บอกว่าถ้าน้องยังอยู่ในบ้าน
ลายมือแม่แกเหมือนลายมือแม่ฉันเลย
ในมือแม่แกก็คล้ายๆในมือแกด้วย
อืมแม่คล้ายๆลายมือแม่ฉัน
ฉันอ่ะฉันเดินเข้ามาฉันเห็น
เอาทำไมแม่ทุกคนลายมือเหมือนกัน
ฉันเห็นพวงมาลัยปุ๊บฉันคิดเลยอ่ะแล้วไง ของแม่ฉันไม่มา ไม่เป็นไรหรอก แม่เขาไม่พูด
โอ้ยฉันลุ้นให้เป็นแม่แกมากเลย
ไม่มาหรอกแกมันฝนตกด้วย ไม่เป็นไร
สู้ๆเราอยู่นานไม่ได้ไปแล้ว
ทำไม
ทำไม
โอเค
ทำไมวะ ทำไมอยู่นานไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันโดนเคอร์ฟิวเอาไว้น่ะว่าห้ามเข้าห้องผู้หญิง
ใครเคอร์ฟิว เขาห้ามเข้าห้องผู้หญิง เขาไม่ห้าม แม่
อะไร
แม่บอกเปล่าว่าห้ามเข้าห้องผู้หญิง
นี่ไง
ทำไมเป็นเสียงฉันนะ
เพลงแกไง
เขาให้กำลังใจพี่โม
เออ
ให้แม่
ให้กำลังใจหรือให้ฉันร้องไห้อ่ะ ไม่ช่วยให้ฉันดีขึ้นเลย
ทุกคืน ที่หลับไม่ลง
แกร้องดิฉันจะร้องด้วยอะแก
ที่เปลี่ยนน้ำตา ให้เป็นแรงบวก
อย่าร้องผมว่าอย่าร้องร้องแล้วนะ
อะไรเขาบอกให้ร้องก็ร้องเลย
พวกแกร้องกันสามคนเนี่ย
มาเป็นเพลงของเธอ
ฮะ อะไรเหรอ
เป็นไรอ่ะสวัสดีโฟก น่ารักมาก เป็นไร เป็นไรลูก แม่เพิ่งว่าลูก เป็นไง
คิดถึงแม่ เอาแม่ไปกับใครบ้าง
อืมแม่สบายดีลูก ก็รอแม่ว่างนั่นแหละกว่าแม่จะว่างก็มามาดึกอะลูก แม่ก็ยังเกรงใจ ทีมงานเขาลูกกลัวเขาจะดึก ทุกคนสบายดีลูก
วัน
โตแล้วจะ ร้องไห้ทำไมเนี่ยลูก
น้อยวันเลย
หัดเข้มแข็งสิลูก
รอแม่ตั้งแต่เช้าเลย
จะรอแม่เลย
ไม่แต่ วันนี้วันแม่หนูไม่ไม่ได้ไหว้แม่แล้ว หนูเลยบอกว่า คือสิ่งไหนที่หนูว่าเคยทำให้แม่แบบเสียใจแบบทำให้แม่ไม่สบายใจอะไรเงี้ย หนูแบบอยากให้แม่แบบโอ้โหสิ่งกรรมให้หนูด้วยหนูไม่ได้ตั้งใจนะแม่ แม่สบายดีใช่ไหม
อืมแม่สบายดี
แล้วแม่ย้ายไปที่ใหม่เป็นไงบ้าง
ยายแหละลูกทุกอย่างเรียบร้อยหมดทุกอย่างที่โมทำไว้ให้แม่ทุกอย่าง ชีวิตแม่ก็ไม่เคยมีอะไรที่ดี นอกจาก สิ่งที่ดีที่ที่สุดของแม่ก็คือลูกนี่แหละ แม่ไม่เคยผิดหวัง
เออ
รู้ไหมลูก ไปหมดเวลาแล้วลูก แม่มาให้เห็นมาให้หายคิดถึงแค่นั้นแหละลูก รู้ป่ะ ขยันตื่นเช้าลูกรู้ป่ะ
เดี๋ยวหนูไปส่งแม่
ทำอะไรหัดเน่แม่ทำไอ้นี่มาหมูสามชั้นทอดน้ำปลาที่โมชอบใช่ไหมเอาให้เพื่อนๆทานด้วยนะลูกนะ
เดี๋ยวหนูเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเอามาแบ่งให้พี่
อย่าร้องไห้ร้องทำไม ดีใจป่ะแม่มา
โอ้โห ทำไมจะต้องมีเพลงด้วยอ่ะ ดูดิ ไม่มาวันคนสุดท้ายเลยอ่ะเดี๋ยวหนูเก็บให้
ก็เวลาไงลูกเอ้ย นะหอมแม่หน่อยหวัดดีลูกหวัดดีครับสู้ๆนะครับ
อ๋อ เก็บ
แม่ดูอยู่
ครับสวัสดีค่ะ
เต้ยหวัดดีลูกน่ารักมาก
เออ
ร้องเพลงเก่งมาก
แม่รู้จักไหม
รู้รู้
อ่า
แม่ชอบเพื่อนๆน่ารักทุกคนน่ะ หวัดดีค่ะหงโยก
สวัสดีของโย
หวัดดีน้องแดนฟุก
นี่ อันนี้พี่เท
แตงไทยเท
มพี่เท ม
ม ฝากแตงโมด้วยนะลูกนะ
อ่า
พี่โมดูแลหนูดีมากเลยแม่
อืมนี่น่ารัก อืม
ตาแดงหมดแล้วเนี่ย
เอา อันนี้อันนี้สนิทมากเลย
แม่กลับก่อนนะลูกนะ ฝากหน่อยนะลูกนะกลับก่อนลูกโชคดี
เดี๋ยวไปส่งแม่
แม่กินอะไรมาเนี่ย
เออ
มีไก่รวน
แม่
ฝากแตงโมนะลูกนะ
ด้วยอ่ะ แม่ อยู่
โมเอาหมูให้เพื่อนๆทาน
ไปไปไปไหน
กินอะไรก่อนไหม
ไปตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเอาเขาให้ไหมบอกตรงไหน
แม่กินอะไรก่อน
อ๋อ
ออกข้างหน้า
กินอะไรก่อน
เออ ร้องไห้เป็นอะไรก็ไม่รู้
ให้แม่กินอะไรก่อน
โวยวายมาก
ตกลูกตก
โวยวาย
ถ้าน้ำนมแม่นี้
ไม่ต้องมิวแล้ว
จะมีอะไร
โอ้ดีใจใช่ไหมล่ะ โอ้ดูเพื่อนๆสิ
น่ารักทุกคน
ขอให้โชคดีทุกคนนะลูกนะ ตั้งใจนะลูกตั้งใจ
แม่แม่แม่ฝนตก
ให้แม่ออก
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ไป
แม่ไม่ต้องกลับ
ฝนมันตกนะ
ตรงนี้ฝนตก
น้องแนนก็เก่งลูกน่ารัก
ตรงนี้
ออกตรงไหนอะ
ตรงนี้ฝนตก
ฮะ
ไม่เป็นไรลูก
เดี๋ยวไม่สบาย
แม่ ไม่ออกตรงนี้ แม่ไม่ออกตรงนู้น
จะออกตรงไหน
มันมีช่องเยอะบ้านเนี่ย
ยังไง
รอนี่ก่อน
อันนี้พี่เทมพี่เทมเคยดูไหมแม่วิกวิกเพลงคู่
เอมน่ารัก
นี่เดี๋ยวหนูพาแม่ออกจากนั้น ไม่เนี่ยพรุ่งนี้ตาบวม
จะร้องทำไมอะลูก
อ่า
เดี๋ยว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 ออกทางนี้เปล่าแป๊บนึงไม่แน่ใจ
เอาไงพี่นัน
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใจอ่ะเฮ้ยหรือออกทางนี้อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เพราะว่าเขายัง
ออกทางนี้เลยทาง
เขายังไม่บอกไง
ฮะ
นี้ทางนี้ทางนี้
หมดหมดยังไม่หมดเวลาป่ะเดี๋ยว
ไม่เพราะว่าไม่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 เขาไม่ว่าถ้าเกินนิดหน่อยแต่หมายถึงว่าอาจจะเพราะถ้าเขายังไม่บอกเขาเขาอาจจะออกทางนี้ก็ได้
เหรอจริงป่ะ อ่ะอ่ะ
คุยก่อนคุยก่อนคุยก่อนนั่งคุยก่อนก็ได้
นี่ไงคุณแม่นั่งโซฟา
โมนั่งให้แม่นั่งคุยก่อน
โอเค อ๋อ
หมดเวลาแล้วเหรอ
คุยแล้ว
มีอะไรจะบอกแม่อีกไหม
คุยแล้วเยอะมาก
ก่อนนะลูกนะตั้งใจนะลูก น่ารักทุกคนลูก
แต่ละ
ไปแล้วลูก
อากาศหลอนก่อน
สู้ๆกันนะลูกนะ
รู้
อืม ไม่ต้องห่วงทุกอย่างเรียบร้อยหมด
แม่ฝากบอกทุกคนด้วย
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โชคดีทุกคนลูกโชคดีนะคะลูก
เดี๋ยวเอาของมาแช่ก่อนแบบนึง เก็บของก่อน มีรูปแม่แล้ว
อันนี้แม่แกล้งหรือว่าแม่เขียนไว้ก่อน
แม่แกล้งเหรอ
แม่แกล้งแม่แกล้ง
เป็นไงล่ะแม่แกล้ง
แกล้งคนอื่นดีแล้วเป็นไงล่ะ
ร้องไห้ต้องนานอ่ะ
อ่าฮะ
ชอบแกล้งเป็นไงล่ะโดนแม่แกล้งเลยเป็นไงล่ะ
เอาหมูมากินเลย
ได้กินเลยแกไปกินกับฉันแล้ว
คืออะไรอ่ะมันอะไรคือหมูโคกอะไรนะขออีกทีหมูอะไรนะ
หมูโคหมูโคเค็มไม่ใช่มากิน
หมูโคก อร่อย
ฮะ
ของเราก็มีหมูเค็มแต่ว่า
หมูสาม
อะไร
ไม่เป็นเค็ม
ชั้น
เออมีให้แม่ให้เอามะม่วงมาให้ด้วยเดี๋ยวกิน
ชิมหนึ่งคำ จะไปเขียนเนื้อต่อ
พี่นันพี่นันพี่นันกินปลาปลาปะ
พรุ่งนี้ โอเค
อร่อยมาก
กินปะ
ปลาอะไรนะ
ปลา
หยิบไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปเลย
ปลา ปลา
อ้าว
ไม่กินทำไมอ่ะ
โอ้โห เซ็งกินปะ
ไม่ไม่ยอมกินกลัว
อุ้ยทำไมอ่ะ
คำหนึ่ง
เออกินด้วยโมต้องไปกินของฉันด้วย
กิน อร่อยมาก
ไม่ฉันว่าต้องอร่อยมากแน่เลยอ่ะ
แม่แกทำเหรอ
ใช่ต้องกินกับข้าวนะอร่อยมากเลย
อุ้ย โอ้ยอยากกินอ่ะ
เล็งเล็งชิ้นได้ยังแล้วพี่นาง
โอ้ย เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ดึงยากอ่ะขอขอชิ้นอื่น
เฮ้ยอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
ฉันได้กรอบแม่แกด้วย
อืม
อุ้ยฉันก็กอด
เลิศอ่ะ
แม่ฉันได้หอมแก้มแม่ด้วยแหละ
เป็นไงล่ะเป็นอะไร
โอ้ย
ฟินมากอ่ะ
ทีมงานเหรอ
โหดร้ายมากให้ฉันนั่งร้องไห้นานมาก
จนวันนั้นฉันว่าแม่แกเพิ่งเขียนวันเนี้ย
นี่ฉันรู้
มันอร่อยมากเลย
เยอะเลย กินไหม
ทำมาคืนให้ค่ะเร็ว
เอ้ยน่ารักอ่ะเจนนั่งด้วยกัน
แก แกเนี่ย
อันนี้คือแม่แนะนำให้เหรอ
มีข้าว
คือแบบแม่มา
อันนี้เป็นปลาปลา
แกไปเอาข้าวใส่ถ้วยมาเร็ว
ฉันไม่กินข้าวแล้ว
แกถ้าแกไม่กินแกจะเสียใจ
ปลาร้า ฉันไม่กินข้าวเย็นนี้ก็ได้
นิดนึงแกกินอันนี้ฉันนิดนึง
แกกิน
เจ๊
กินไม่ได้แปรงฟันแล้วอ่ะ
หนูก็แปรงแล้วพี่
ไม่มันกินแล้วมันไม่อร่อยอ่ะมันไม่รู้รสอ่ะ
ตอนแรกมาด้วยขนมจีนน้ำยาป่าก่อน แล้วทีนี้ แล้วพี่เบลไม่กินปลาร้านี่นะ
โอ้ยปลาร้าแซ่บเวอร์
กินได้ไม่เยอะ
ฉันไม่เกรงใจนะแก
ว่าแม่แกคงดีใจที่เห็นฉันกู
แล้วแบบแม่บอกว่าแม่ฉันร้องไห้แต่แม่เดินร้องไห้เข้ามาเลยจ้า
อร่อย กินอร่อย เออ เจ๊
โอเคเลยยังกินอะไรไม่ลง
แม่สบายดีไหม
สบายดี
ไปแล้วชิมของแม่ฉันก่อนก่อนที่มันจะหมด
แม่ ดีใจอ่ะ
แม่น้ำจิ้มหมดแล้วแม่ทำมา
แตงโมอย่างซึ้งอ่ะ
อะไร
เพลงแห่งหัวใจอ่ะ
ฟิลนั้นฉันไม่มีอารมณ์ซึ้งเลยฉันร้องอย่างเดียว
ร้องอย่างเดียวเลย
แม่แม่จะไม่มาแล้ว
อย่าร้องดิอายคนอื่นเขาไหมอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
สุดยอดมาก
โอ้ฉันทำอะไรฮะ
สุดยอดมาก
อะไรคือสุดยอด
รักแม่มากดีแล้ว
หงหยกก็เขียนสีดำใช่ไหม